สวัสดีครับมาพบกับ sany นะครับ215 1,700,000 บาทนะครับตอนนี้ขายดาวพิเศษนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องตัดสดอยู่ที่1,700,000ถ้าจะดาวเริ่มต้นดาวอยู่ที่ 250,000งวดอยู่ที่ ไม่เกิน 69,990 บาทนี่แหละครับ ไม่เกินนี้นะครับผมดาวอยู่ที่ 235,000 บาท เหลือค่างวดอีกแค่ 24 งวดเท่านั้นเองครับผ่อนสบายๆ ตามสไตล์ รถแมคโครของเรานะครับตัวนี้พร้อมส่งมอบนะครับรถอยู่ที่สุรินทร์นะครับผมพี่น้องสนใจสอบถามเข้ามาได้สภาพการใช้งานสวยมากนะครับพี่น้องแทบ เหลือการ PM อีกตั้ง 2,000 ชั่วโมงนะครับที่สามารถที่จะเข้าไป ดูแลได้ของ sany นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Mitsubishi นะครับผม สามารถที่จะ ใช้งานได้ PM ก็เหลืออีก 2,000 PM เต็มนะครับไม่จะเป็นน้ำมันเครื่องไส้กรอง น้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็ระบบของเหลวต่างๆตัวนี้ฟรีให้เลย สำหรับตัว sany 215 ลูกค้าพอดีว่าเขาจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวนี้ ครับ เพิ่งจอดนี่เองนะครับมีตัว roller ข้างบนนะครับ PM ก็ยังเหลือใช้งานมาประมาณ 5,000 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับพี่น้อง ครับสนใจติดต่อเข้ามา 0981471267 ตัวนี้พร้อมอยู่ที่จังหวัด สุรินทร์ 5,597 ชั่วโมงที่ใช้งานมานะครับ ถ้าไงสนใจขอบคุณมากนะครับ